สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อาจารย์ติ๊งต๊องสิ มาเลาะเบื้องหน้าว่าเมื่อคืนนี่ได้ยินข่าวว่าช้างลงครับพ่อใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมสิไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเมื่อกี้ไก สอบถามมัน ไอ้หน้าขางขางเคียงกันเนาะครับเนาะ พี่น้องไอ้เพิ่นก็ว่าโอ้เจ้าสิว่าว่าจังไดเพิ่นว่า มันดึกมันดื่นก็เพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นก็ บ่มาเผาเผาบ่ได้เนาะมันดึกก็ย่านนะครับย่าน ก็มีสุดสุดบุผมนี่ล่ะมาเมื่อคืนนี่ก็เดิน แล้วกันมาดูแลของเจ้าของเนาะแล้วก็ของพี่น้องนํครับเดี๋ยวผมสิพามาอันเบิ่งของ เบิ่งอันกินข้าวเมื่อคืนนี่ครับกินข้าวเมื่อคืนกับห้อยห้อยห้อยเพิ่นครับมาครับมาย่างมามาเบิ่งพี่ พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งห้อยห้อย อ่าสวัสดีครับ อ่ามีปัสสาเพิ่นก็มาเนาะครับ เป็นเป็นเป็นจังไดครับเมื่อเห็นมาเห็นสภาพแล้วเมื่อคืน
โอ้ยไม่เห็นหรอมันก็มุนแหละเขา
ครับพ่อใหญ่ลงครับพ่อใหญ่ลงเมื่อคืนนี่สร้างครับสร้าง
อืม
เพิ่นลงมาอันเทิงเขาล่ะผมก็พากันมาตอนเฮือนครับ
ลงหม้องใดแน่
ตอนอยู่ กะ
หม้องนี้กับ
ลงน้ำหน้าหน้าเฮาก็มีหน้าอีแม่น่ะก็ลงเสียบ่หลายดอก
แมนเพิ่นสิขึ้นเพิ่นสิขึ้นมานี่ละเพิ่นสิย่างผ่าน หน้า พ่อใหญ่ล่ามานี่แหละแล้วก็ขึ้นมาทาง หน้าอาจารย์ติงตองครับขึ้นขึ้นมาซอยนี่เลย เมื่อคืน
ยังหมุนขวยังหมุนลงหรอมั้ง
หม้องนั่นก็เห็นเพิ่นอันนี้ได้รับเพิ่นเพิ่นกินอยู่เพิ่นลงอยู่หม้องนั้น
อืม แม่นครับแม่น เพิ่นลงเพิ่นลงมาเมื่อคืน
ตายไปว่าเราบ่ก็เห็นน่ะ บ่
ลงมาทุกคืนเลย
นาย
ทุกคืนเลยบ่
เมื่อคืน เมื่อคืนนี่ก็เที่ยงคืน
หม้องนั้นก็ห้อยใหญ่
เมื่อก่อนนี่ก็เท่าไหร่ล่ะ ตีสอง
อืม
เพิ่นว่าอัน เห็นเขาแจ้งมาว่าจะสามสิบตัวนี่แน่ครับ สามสิบตัว
สั่งลงสามสิบตัว
แม่นสามสิบตัวเลย
อุ้ยเขากำลังงามเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่เพิ่นกิน
นั่นแหละ
หม้องนั้นเพิ่นก็กินหลายอยู่เด้อนะหม้องนั้นน่ะกำลังฮ้อยใหม่ๆเลย
คือว่า หลายหลาย อืม ไอ้ ทางเขามา
พ่อใหญ่ถอนไปนะ มันกำลังหัวอันกำลังเริ่มใหญ่เลย
ว่าเฮ็ดเฮ็ดจังไดเฮาสิ
เก็บบ่ทันเบิดซ้ำเด้
ซัวเขาซัวเขาสีเหลืองเนาะครับเนาะซัวเขาสีเหลืองเฮ็ดจังไดล่ะป้า
พวกเขาสิเลี้ยงใช่เฮ็ดจังไดแหละอนุรักษ์มันก็สิให้ไล่ไปนี่ตัว
เนาะ อืมอืม
ก็สิพากัน ไล่กัน
ครับ
พากันไล่กันลบ <laughs>
ซอยซอยกันดูแลเอาเนาะผมว่าเนาะซัวสิ
เออ ซอยแต่กันดูแล
เขาสิแก่สีเหลือง
ซอยเพิ่นซอยตอนเพิ่นไปใส่ละเพิ่นจะ
กันตัว
อืม
ขึ้นเขา
ซอยตอนขึ้นเขาก็สิขึ้นซะบ่
เพิ่นก็ขึ้นเขากะ ทั้งพุ่นก็ต้อนมาทั้งพี่ทั้งพี่ก็ต้อนมาทั้งพุ่นตัว
ตอนไปตอนมา
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอันห้อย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 พ่อใหญ่ห้อยช้างนะครับโอ้เพิ่นลงเขาจน นี่นี่ครับ
สร้างน้อยลูกน้อย
โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
แต่บอก
คุณ ห้อยบักไงเลย
โอ้นี่ห้อยสร้างห้อยพ่อใหญ่เพิ่นลงเขา
แม่น
ไป
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
ห้อยพ่อใหญ่
อืม
ห้อยยางเป็นปลาน้ำปลาเข่าเลยอ่ะ เบิ่งเพิ่นสิ
เป็นอะไร
ให้เบิ่งชัดๆ
ห้อยนี่ห้อยหมู่บ้านนี่นี่ห้อยหมู่บ้าน
นี่ห้อยขาเพิ่น
ครับ
ห้อยขาพ่อใหญ่
นี่ครับ
ป๊า
เห็นบ่
ด
เบิ่งชัดๆครับ
เอาอยู่ข้ามาปลูกล้อมไปจังซี่
ครับ
ลงเขาข่อยได้นี่
วันนี้มันไปบ่ได้กัน
นี่ครับนี่
โอ้ยตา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 ยเขากำลังงาม
ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เละหมดเลย คุณน่ะ
เดี๋ยวผมสิ
เขามันเสียเสียแต่ให้นี่
ถามเจ้าของนาก่อน
เสียให้นี่ให้เดียว
นี่มา
ครับ
มันหยา
เอาคลิปลงเนาะเอารูปลงเนี่ยง่ายเถอะ
ถามเจ้าของนาเพิ่นเนาะ เป็นจังไดเนาะคุณป้าเนาะ
สิเป็นจังไหน
อืมเห็นอันพ่อใหญ่ลงเขาเนี่ย ความคิดเห็นที่ว่าจังไดเนาะ
ใจหาย
พูดไปเบิ่งมันวางพุ่นก่อนพักกกดูวางพุ่น
จักสิว่าจังไหนแล้วมันลุกไอ้จังเฮ็ดจังไหนเนาะ
ครับอืม อืม
ไปทายมันเลย
ให้ก็บ่ได้ด่าก็บ่ได้
แม่นครับแม่น
จักสิเฮ็ดจังไหน
ครับ
ก็อัน
โอ้
อืมให้พี่น้องมาซอยกันเบิ่ง
อืม ครับครับ
เพิ่นลงเพิ่นก็
เบิ่งแล้วเพิ่นสิว่า
จะต้อง
ลงหลายตัวเพิ่นเนาะลงสามสิบตัวที่
จังไหน เออเป็นพุงเพิ่นแล้ว
แม่น อืม
เนาะ
ลงเป็นพุงพุ่นติ
ครับ
ปลูกยี่ข้ารอบจังซี่ไหม
เพิ่นคือบ่ไปอยู่ไอ้
รอบเบิดเลย
ตอนเพิ่นไปทางเขาเพิ่นก็ลงมาหากินแล้วเนาะ
ดีเลยเนาะ
ครับครับ
มันก็มีหม้องไปคือเก่า
อืม
อืม
อ๋อรอบหน้าเฮาไหม
ครับอาจารย์ติ๊งต๊องก็ขอจบ คลิปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมเหมือน ฝาก ช่องไว้นำนะครับพี่น้องเพราะว่า อ่าช่องใหม่ครับช่องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ติ๊งต๊องนำด้วยครับเด้อฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยครับผม สวัสดีครับ